มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พุฒิพงษ์ เคลื่อนไหวแล้วหลังศาลให้ประกัน ลั่นมองไปข้างหน้าไม่เสียใจในสิ่งที่ได้ทำ ภายหลังที่ศาลอุทธรณ์อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว 8 อดีตแกนนำกปปส ประกอบไปด้วยนายสุเทพเทือกสุบรรณ นายณัฐพลทีปสุวรรณ นายชุมพลจุลใส นายพุฒิพงษ์ ปุณกัณฑ์ นายถาวรเสนเนียม นายอิสระสมชัย นายสุวิทย์ทองประเสริฐ และรต.แซมดินเลิศบุตร เมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2564 ที่ผ่านมานะคะ โดยตีราคาประกัน 800,000 บาท ห้ามออกนอกประเทศ เว้นแต่ได้อนุญาต ในคดีล้มการเลือกตั้งปี 57 ค่ะ ล่าสุดนะคะ วันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2564 นายพุฒิพงษ์ ปุณกัณฑ์ อดีตแกนนำกปปส และรมว.ดิจิทัลนะคะ ได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความผ่านทาง Facebook ว่าหมดแรงหมดใจหมดศรัทธา เพราะสิ่งที่ทำมันไร้ค่าไร้ราคาสิ้นดี ตลอดเวลา 20 ปีที่ผ่านมาได้ทำหน้าที่ผู้แทนของประชาชน ด้วยความมุ่งมั่นและศรัทธา วันนี้คงได้เวลากลับไปดูแลคุณพ่อคุณแม่และครอบครัวและลูกๆ ขอบคุณในทุกๆกำลังใจที่มีให้ผมมาตลอด จากนี้จะมีโอกาสได้ทบทวนตัวเองมองไปข้างหน้าไม่เสียใจในสิ่งที่ได้ทำ เพราะเราทำด้วยสติความคิดและศรัทธา เราจะทำหน้าที่ประชาชนที่ดีต่อไปด้วยความจงรักภักดี ต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ภูมิใจที่สุดที่ได้อยู่บนแผ่นดินของไทยของพระองค์ #เงยหน้าไม่อายฟ้าก้มหน้าไม่อายดิน ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ